สวัสดีจ้าทุกคนพบกันอีกแล้วไม่ได้ทำคลิปวิดีโอหนึ่งวันคิดถึงทุกคนมากเลย วันนี้เราจะมาอัปเดตเกาะใหม่นะทุกคนตั้งชื่อไม่ได้ก็เลย เรียกมาว่าเราอัปเดตเกาะใหม่เลย ทุกคนน่าจะได้ดู intro ไปแล้วนะ เห็นแล้วเป็นไงบ้างชอบใช่ไหมเนี่ย ทุกคนก็ กดเดี๋ยวไหนอะนี่ไง กดโอเค นี่คือ ID นะทุกคน กดดาวน์โหลด รอสักครู่ เดี๋ยวดูก่อนแก้ไขได้ไหม ID นี้ แก้ไขไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน ไปละรีบไป ต้องบินไปสูงๆหน่อย ถ้าไม่อย่างนั้นชนตึกแน่ เอาไปฝั่งนี้ก่อนหลบทาง 500 เมตรเองใกล้ๆนี่เอง มองไปก็เห็นอยู่ อ้าวเห็นแล้วไหนอะ นี่เหรอ อ้าวนี่เหรอทำไมเกาะอะไรมันสูงจัง เกาะลอยป่ะเนี่ย เรียกว่าเกาะลอยแล้วกันนะ นี่คือว่าเกาะลอยเหรอ โอ้โหสูงมากๆเลยทุกคน เกาะลอยแน่ๆตั้งชื่อให้เกาะลอยอัปเดตเกาะลอย เนี่ย อันนี้เป็นน้ำนะทุกคน อันนี้แบบว่าน้ำตกอ่ะเขาทำแบบว่าเหมือนน้ำตกอ่ะนะถ้าเราลงไปปื๊ด เห็นไหม นะ อ้าวโอ้ไม่เป็นไรโอ้เขาทำแบบนี้นะเขาจะทำให้เรายืนได้โอ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ โอ้โหไหนคนอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ยโกโก้ โกโก้ โกโก้ยังไงไม่รู้เนี่ยทุกคน อ้าว อ้าวนายคนหายไปไหน อ้าวงานเข้าแล้ว เดี๋ยว อ้าวมันมีชันนะนี่ก็ อันนี้แบบว่าชัน ไม่ค่อย ลึกเท่าไหร่ชันนี้ เอาอันนี้แบบว่าเหยียบได้ โอ้ก็แปลกดีเหมือนกันอ้าวตกน้ำอีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยทุกคน อ้าวเขาทำยังไงเนี่ย โอ้โห อันนี้บัวนะไอ้บัวที่มันขึ้นมาจากน้ำอ่ะ แล้วเขาทำยังไงเนี่ยทำไมเก่งอย่างไรวะเนี่ย เห็นแล้วสนุกจังเลยเนี่ย จมน้ำไปแล้วเนี่ยทุกคน เอาขึ้นไปบนนี้ดีกว่า อันนี้อยู่ กลางเกาะนะทุกคน โอ้โหมีลอยขึ้นไปอีกนี่ไง โอ้โหบ่อนะโอ้โหใหญ่มากเลยดูสิ โอ้โห ใหญ่อะไรขนาดนี้ ดูสิ อ้าวมี ไอ้บนนี้อีกอ๋อบันไดขึ้นในบันไดลงค่ะเนี่ย นี่ทำละครได้เลย อันนี้โอ้โหที่นอนเขา ที่นอนเขา อ้าวแล้วถ้าทำบ้านอย่างนี้ อันนี้คือว่าเทวดาเนี่ยทำเทวดา ไม่มีหลังคา เขาคิดยังไงเนี่ยเก่งมากเลย ดูสิโอ้โห โอ้โหโอ้โหเสียวจังเลย ตุ่มโอ้โห ขนลุกเลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ย อะไรเนี่ยอะไรใส่บัวน้ำเหรอ ทำไมมันอาบน้ำอ๋อนี่ไงบัวน้ำนี่ ไม่รู้ทำไมอาบน้ำว่ามันมีบัวน้ำ อ่ะลงไปตุ่ม ขึ้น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  อ่ะ ทุกคนคิดว่าไงเนี่ยชอบไหมเนี่ย อ่ะตุ้ม ตุ้มโอ้โห อันนี้เป็นน้ำนะทุกคนก็เล่นน้ำได้ ครับดูในส่วนนี้สิ อ่ะตุ้ม ดูคนหินเขาสิ อ๋อ อ้ายตกแล้วตกแล้วช่วยด้วยตุ่ม ช่วยด้วย ตุ่มอ๋อช่วยด้วยตุ่ม อ้าวเกือบถึงน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ย อ้าวทะลุเลยเหรอ เดี๋ยว โอ้มันบางเองทะลุได้เนี่ยโอ้ทำยังไง ปึ๊บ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  เอาขึ้นไปชั้นบนดีกว่า ก็ทุกคนก็สนุกดีนะถ้าเขามาเล่นเนี่ย เกาะลอยเรียกว่าเกาะลอยแล้วกันนะ อ่ะ จบแล้วตอนนี้เราก็มาถ่ายหน้าปกช่อง YouTube ของเรานั่นเอง อ่ะเดี๋ยว เราหา อันนี้ก่อน เดี๋ยว ใกล้ๆหน่อยให้เขาดูว่าเป็นเกาะลอยนะ เดี๋ยวลองปรับนี่ก่อน เอาเบอร์6นี่สวยงามมากนะ เบอร์6 ถ่ายนี่เลย ถ่ายนี่เลยนะ ก็ ตอนนี้เราก็มาถ่าย intro ถอยมางี้เลยโอเค ไปเดี๋ยวให้มันไอ้นั่นได้ก่อน เดี๋ยว เอามานี้ไป เลย ถ่ายอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ขึ้นบนหน่อย ขึ้นบนให้มันดูชั้นบนอีก หมุนอย่างนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะ